วันนี้เรามาดูส่วนของ power bank นะครับ เราจะมาดูการดัดแปลงเพิ่มความจุให้ power bank นะครับ จะได้ใช้ชาร์จได้หลายรอบหรือว่าใช้ชาร์จได้นานขึ้นนะครับ ผมมี power bank ตัวเล็กอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะมี power bank เก่าที่ถ่านมันหมดแล้วก็มาดัดแปลงใช้งานได้นะครับ สำคัญก็คือต้องหาถ่านที่ราคาค่อนข้างถูกให้ได้ก่อนนะครับ พอดีผมได้ถ่านชุดนี้มาจากแบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กเมื่อปีสองปีที่แล้วนะครับ พอดีไปเจอที่บ้านหม้อก็เลยซื้อมา ซื้อมาดัดแปลง ตอนแรกผมใช้กับวิทยุสื่อสารอยู่ ก็ใช้ดีครับ เอามาชาร์จเช็คดูแล้วก้อนหนึ่งก็มีความจุเหลืออยู่ประมาณ พันแปดร้อย ถึง สองพัน ข้างๆถ่านมันก็เป็นสเปค สองพันสองร้อย หรือ สองพันสี่ร้อย เนี่ยผมจำไม่ได้ละ เป็นถ่านลิเธียมครับ ก็ถือว่า ได้ถ่านและถ่านดีราคาถูกมาครับ ก็ใช้มาเรื่อยจน เหลืออยู่ประมาณ ห้าหก ก้อนนะครับ ก็เลยมาใช้งาน จากรูปนี้ถ่านสีส้มเป็นถ่านที่ติดมากับ power bank นะครับ ส่วนอีกสี่ก้อนนะได้มาจากแพ็คถ่านเก่าโน้ตบุ๊กก็มาต่อขนานกันนะครับ จากภาพเนี่ยจะเห็นว่าถ้านับรวมแล้วก็ห้าก้อน แต่ที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันเนี่ยจะหกก้อนนะครับ ภาพต่อมาก็เป็นกล่องอะแดปเตอร์ เครื่องเอ่อปรินเตอร์นะครับ พอดีวงจรมันเสียอะแดปเตอร์มันเสียไปแล้ว ผมก็เลยแกะวงจรออกแล้วก็จะเอากล่องมาทำเป็นกล่อง power bank นะครับ อันนี้ผมตัด ส่วนของ กล่องเดิม power bank ครับ ตัดให้มันเหลือเฉพาะส่วนวางวงจรก็พอครับ แล้วก็ ตัดส่วนของกล่องอะแดปเตอร์นะครับ ให้สามารถเอา power bank ลงไปวางได้นะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่วางลงไปแล้วนะครับ ก็มีระยะห่างนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อพลาสติกที่สีดำนะครับตัดเป็นเส้น แล้วก็ใช้หัวแรงมาละลายเนื้อพลาสติกนะครับ มาบัดกรี มาเชื่อมให้เนื้อพลาสติกนี้เป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้เราก็ใช้หัวแรงเก่าครับ ถ้าหัวแรงใหม่เสียดาย แล้วก็เอาเส้นเส้นพลาสติกสีดำที่เราตัดไว้นะครับค่อยๆกดแล้วก็เอาหัวแรงกดให้มันละลายบัดกรีจนมัน จนรอยรอยเชื่อมนี่มันพูนขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ค่อยๆเชื่อมเพิ่มไปเลยมันจะต้องพูนพูนจนเต็มเลยนะครับ เนื้อพลาสติกสีดำพูนขึ้นมาจนเต็ม เสร็จแล้วเราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดขัดนะครับ อันนี้กระดาษทรายเบอร์ไม่ค่อยละเอียดครับ ก็เน้นใช้งานครับ อันนี้ก็เอาถ่าน ความจริงมีหกนะครับแต่ภาพนี้ห้าก้อนเอามา บัดกรีต่อขนานกันเลยครับ ก็ถ้าดูจากความจุถ้าเป็นหกก้อนก้อนละประมาณ สองพัน ก็ หกก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ให้ power bank ตัวนี้ อันนี้ก็เอาไปทดสอบชาร์จครับ ก่อนที่จะปิดฝา อันนี้ก็ปิดฝาชาร์จแล้วก็ต่อ แอล อี ดี ออกมาข้างนอกด้วยนะครับ แอล อี ดี เขียวก็เป็น แอล อี ดี ชาร์จ แอล อี ดี แดงก็เป็น แอล อี ดี ที่กำลังจ่ายไฟ ก็ หลังจากใช้งานแล้ว ผมลองทดสอบดูก็จากโทรศัพท์เดิมๆของผมชาร์จแบตเต็มก็จะเล่นได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ส่วน power bank นี่จะยืดเวลาออกได้ประมาณอีก สี่ ชั่วโมง ชาร์จเต็มนะครับ ก็เท่ากับว่า ปั่นจักรยานข้างนอกได้ประมาณ ห้า ชั่วโมง แล้วก็ การชาร์จนานนิดนึงนะครับ เพราะวงจรชาร์จมันอาจจะเล็กนะครับ การชาร์จก็ใช้เวลาที่ผมลองอ่ะ ถ้าใช้จนหมดเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณที่ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงครับ ก็คือชาร์จไปตอนคืนเช้ามาก็ค่อยมาดูนะครับ มีอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ